สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้พัฒนากรตำบลบางหมอซ่องตอนนะคะก็จะมาติดตามเยี่ยมให้กำลังใจครัวเรือนเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้นำศาสตร์พระราชาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ในชีวิตประจำวันสวัสดีค่ะพี่
ครับ
ค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชเวกปันหมากับ
ที่นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมาใช้ในครัวเรือนและ
เป็น กับ
ในชุมชนอย่างไรบ้างคะ
เนี่ยกับเริ่มจาก เราปลูกผักรายสารพิษนะครับปลอดสารพิษเลยของเราแล้วก็เราทำกินเองแล้วก็มีคนใช้นะครับ มีผักที่เรามาจำหน่ายที่ในตลาดเนี้ย เป็นผัก ปลอดสารพิษ100%ครับเพราะว่าครับ เราจ่ายดินของเราที่ว่าทางกรมส่งเสริมนะครับกรมส่งเสริมเป็นผู้ส่งเสริมเราให้ทำดินนี้นะครับ เพราะมันอยู่ในนามของ ชมรมหมอดินด้วยครับนะ ซึ่งก็ ในเรื่องของการปลูกผักนะครับเริ่มเราก็ปลูกกันแบ่งใจในครัวเรือนนะครับ พอหลังจากนั้นก็มันก็เลือก เราก็ตอนนี้เราก็เริ่มจะใช้ คำว่า
แบ่งปัน
ครับแบ่งปัน
พอเลือกจากการแบ่งปันพาไปไหนที่ไปชู
การนี้กับออกมาสู่ตลาดซึ่งเราก็ขยายเนื่องจากว่าคนข้างๆบ้านเขาก็เห็นแล้วว่า เราทำได้ผล นะครับมันปลอดสารพิษปลอดภัยจากการบริโภคเขาก็ทำมาแล้วก็ มาส่งมาขาย ในกลุ่มของเรานี่แหละครับ
คือขยายครัวเรือนออกจากช่องสร้างครัวเรือนเป็น15
ใช่ครับ ครับ
20ครัวเรือนซึ่งทีนี้พอได้ผลผลิต
ครับ เดิมครับ
มันมากขึ้น
ครับ
ทีนี้ต้องการที่จะให้
ก็เรา มีแนวว่าหมอดินสมาร์ทตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้
เพิ่มรายได้
ครับ ซึ่งต่อไปจะเป็นการ ขยาย พื้นที่ผลิตครับ
ซึ่งรายได้จากการที่มาจำหน่ายให้บุคคลภายนอกได้เข้าถึงอาหารปลอดสารพิษนี้อาทิตย์หนึ่งได้ประมาณไหน
ตลาดมีทุกวันเสาร์นะครับตลาดมีทุกวันเสาร์เริ่มตั้งแต่บ่าย 2 โมงนะครับ จะ ปกติจำได้ก็ พออยู่ได้แล้วครับแต่ว่าเรามาขายในราคาที่ถูกๆครับเรา
ใช่ราคา10 บาทค่ะ
ครับ
ค่ะ
เริ่มต้นตั้ง10 บาทค่ะ
เริ่มต้นที่10 บาทเพื่อให้พี่น้องที่เข้ามาเนี่ยสามารถที่จะ
ครับ
ซื้อในราคาที่ถูกแล้วได้ผักอย่างมีคุณภาพใช่ไหมคะ
ถูกครับ พัก ใช้ครับใช้ ครับ
ถ้าว่าใครสนใจเชิญชวนกันให้ไปที่ไหนได้ที่จะซื้อผักต่อไป
โดยเฉพาะเราก็มีจำหน่ายที่ตรงนี้แหละครับทุกวันเสาร์และก็บางครั้งก็เราไปขายที่โฮมโปร นะครับ จัดบูธของโฮมโปรเพราะว่าทางราชการก็ส่งเสริมแล้วก็ไปจัดบูธที่นั้นแล้วก็ ที่บ้านนี้ไม่ได้จำหน่ายนะครับที่บ้านนี้ถ้าใครไปก็คือ
ได้ไหมคะ
ไปดูด้านได้ครับเพราะว่าจะมีกล้องปโจก็ไปดูงานอยู่บ้างที่ ทุกงานแล้วครับ ของกศน.ก็ไปนะครับ
กศน.ของอำเภอเมืองจะไปดู
ก็จะไป
ถ้ามีความรู้อะไรก็จะเสริมให้เราได้
ใช่ครับ
ถ้ามีความรู้อะไรก็มีวิทยากรมาเสริมให้เรา
มีวิทยากรให้ความรู้
ให้ความรู้ให้ด้วยค่ะ มีให้ด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ